ในฐานะที่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังไม่เคยทำเลย แต่เที่ยวนี้ขออนุญาตที่จะทำหน้าที่ในการที่จะกราบขอขมาต่อครูอาจารย์ ขอให้พวกเราตั้งใจทุกคนนะครับ กล่าวตามที่ผมจะกล่าวนำ
เป็นสถาบันที่ไม่มีในโลกนี้ที่รักกันขนาดนี้ มาสอนที่อุเทนถวายเนี่ยมีความสุขมาก
อุเทนถวายของเรามีความหมายเพราะว่า ดินแดนพระอาทิตย์ไม่ตกดิน ต้องบอกว่า ดี เอ็น เอ สีน้ำเงินของเราแรง ถ้าไม่มีงานแบบนี้อาจารย์ก็ไม่ได้เจอ แล้วก็ดีใจได้ได้กอดได้สวัสดีท่าน
ประทับใจมาทุกครั้งนะฮะเพราะว่าลูกศิษย์ดูแลอย่างดีเยี่ยมเลยเหมือนอย่างเป็นบุปการีของเขาฮะนักศึกษาที่เป็นลูกเป็นหลานทุกคนคือดูแลประคบประหงมการเดินทางการกินอยู่การใช้จ่ายอะไรต่างๆก็ดูแลหมดเต็มใจทุกครั้งดีใจมากฮะที่ได้มาร่วม
ก็ก็คือประทับใจในความคิดสร้างสรรค์ตรงที่ว่าไม่ได้ทำให้อาจารย์คนใดคนหนึ่งแต่ทำให้อาจารย์ทุกท่านที่เกษียณอายุไปแล้วแล้วให้ท่านมีความสุขแล้วก็แต่ละคนได้มาเจอกันซึ่งบางทีบางท่านเนี่ยไม่เคยเจอกันเลยตั้งแต่ท่านเกษียณไปก็มาเจอกันวันนี้ก็ดีใจ
ส่วนใหญ่เราก็เจอกันเห็นกันในตามโซเชียลเนาะฮะ
ใช่ค่ะ
ทั้งทั้งลูกศิษย์แต่ละรุ่นทั้ง เพื่อนอาจารย์อาจจะได้เห็นกันบ้างแต่ว่าไม่เคยมาเจอกันก็ขอบคุณมากเลยที่จัดงานครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมกาย วาจา ใจ และบุญกุศลน้อยใหญ่ เป็นเครื่องขอขมา ลาโทษ ต่อครูอาจารย์ทั้งหลาย ขอให้ครูอาจารย์ทั้งหลาย จงโปรดเมตตา ลดโทษ งดโทษ ยกโทษ อโหสิกรรม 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 ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อความไม่ประมาท เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรม ในปัจจุบันนี้เทอญ
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
กลุ่มครุกตัญญูเนี่ยผมว่าดีที่สุดเลย เพราะว่าทุกคนทำงานด้วยใจ เราทำตอนที่อาจารย์ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยทั้งตัวเราก็ได้ อาจารย์ที่อยู่ก็ได้ แต่ถ้าเรามาทำอุทิศส่วนกุศลอะไรเนี่ยไม่รู้ได้ป่ะนะ
ก็รู้สึกประทับใจนะครับ ทุกครั้งที่กองทุนมุทิตาจิตจัดงาน เราก็มีความสุขมีชีวิตชีวาขึ้น เหมือนกับเราได้ชาร์จไฟอ่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ย เกิดจากทีมงานของกองทุนอุเทนถวายมุทิตาจิตนะครับที่ได้ร่วมกันทำแล้วก็อย่างที่เรียนในตอนต้นว่าเราทำกันมา สามสิบกว่าปีละ นะครับถึงวันนี้ก็ถือว่ายาวนานพอสมควร แล้วก็ถือว่าได้รับความสนับสนุนจากศิษย์อุเทนถวายทุกคนครับที่พร้อมใจกับการตอบแทนพระคุณครูอาจารย์นะครับสิ่งที่พวกเราทำเนี่ย เราคุยกันในทีมงาน ว่าไม่ใช่หน้าที่ นะครับเราทำเพราะใจเราอยากจะทำแล้วเราตระหนักดีว่า สิ่งที่พวกเราเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะ บารมีบุญคุณของครูอาจารย์เนี่ย ล้นหัวพวกเราเสมอฉะนั้นพวกเราเหนื่อยแต่เหนื่อยแต่เราภูมิใจแล้วเรามีความสุขนะครับถึงแม้จะตอนประชุมกันนี่ฟัดกันแบบเลือด ท่วมห้องประชุมนะครับเดินออกมาพอทำงานเสร็จเดินมาหัวเราะกันคิกคักคิกคัก
ฉันมีลูกศิษย์ดีที่สุดเลยใครว่าอุเทนของเราไม่ได้เรื่องไม่มีโรงเรียนไหนจัดได้อย่างศิษย์อุเทน
สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือความสามัคคีพวกเรารักกันจริงถ้าเรารักษาชื่อเสียงนี้ได้อุเทนถวายของเราจะไปได้อีกไกล